คนลาว คนลาว
คนลาวสบายดี <laughs> แขวงได้
แขวงหลวงพระบาง
แขวงหลวงพระบางนี่แหละ
อันนี้มาแต่เวียงจันทน์
มาแต่เวียงเออมาเที่ยวเที่ยวม่วนม่วนเด้อ
คือได้แต่ว่า โอเค เลย นี่
Quiet, man.
นี่นี่ซับนี่
You go for the views. Go for the views.
โอ้สบายดีทุกคน เออเอากำลังจะไปตาดกวางซีสิพาหมู่ไปเบิ่งตาดกวางซีครั้งแรก First time going to the waterfall in Laos เนาะ
Yeah, if we make it.
<laughs> ไปขับรถเก่งก็ I'm a good driver, don't worry. Are you scared? ย้านบ่
Yeah, I don't like it if you uh,
On the phone.
videotaping and driving
uh
and drinking.
Andre, <laughs>
Too much.
welcome to Laos. โอเคเนาะทุกคนสิขับรถดีๆก่อน แล้วเอ่อเจอกันอยู่ปุ่นเลยเนาะทุกคนบุญมณีก็มา ไป
Yeah. Prachtig. Ja.
บนจบรถทุกคน
Zeg het.
รถไล่เทวา มาทุกคนเฮา
มาแล้วค่ะว่า
ฮอดฮอดแล้ว
มารถไฟพูดนำบ่ทัน
โอ้ยพอดีลืมจดเนาะ
ไปดี
เจ็บก้นเนาะ
เออโยเระไง
ขอบใจกับเรื่อง
เออโยเระ
U let daarop, hè?
เดี๋ยวตัดกับ คันมาพัน
อืม ตอนกลับวะหรือว่าตัวนี้ ใจตัวนี้บ่
ใจตอนนี้เลย
Kent u.
บ่
Ja, ik betaal wel terug.
เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน มาละ สองรถเลย
Maar hoeveel is dat?
ห้าพัน five thousand
Per?
นี่ อันนี้ดิ นะ
Moet je nog hebben?
พอแล้ว
Korea.
ขอบคุณ
So,
ไป
so uh, today we came to the waterfalls.
ก็ไล่ต้องต้องเว้า ภาษาลาวเด้อ
I'm uh, very excited to see it. Also, I did my makeup today because I want to take good pictures.
ก็จะบ่เข้าใจนี่จะว่าหลายโพดโอเคทุกคนเรากำลังสิไปซื้อปี้แล้วก็
สบเข้าใจ
ขี่อ่าขี่รถไฟฟ้าเนาะไป
รถไฟฟ้าลาวจีน
ขี่ ขี่รถไฟฟ้าไปตาดกวางซีเลย เนาะ
เป็นแค่หวะ
สรองแขก
เด้อ
จะไปเอาเครื่องลอยน้ำไปวะ
อย่าเบื่อย่าน
หัวยัง
เจ้า
เป็นยัง
เจ้าอยากให้ใครเอาไปเดี๋ยวเขาไปฮู้เจ้าบ่บอก
สิสิไปตัดกวางซีหายังเกาะ
ไปเบิ่งซื่อๆไปเบิ่งผู้สาวแล้วก็กลับ
ไปเบิ่งผู้สาวแล้วก็กลับ
ไปเบิ่งสาวพลัง
บ่เป็นหยังเฮาส่งคนไปกับหมู่ดำลาเอ้ยดำลาสิไปสิไปโลน้ำ
ถ้าใครอัพ
เจ้าอัพเลยบ่เป็นหยัง
ว่า
สิเป็นหยัง
อัพไปถ่ายคลิปออกปลาลายลาย
อ่าเนาะ เบาไล่
ลายเจ้าเนี่ยเคยว่าลาย เคยมาว่าลายเนาะลืม
อืม
อ่ะเจ้ากินข้าวสวยแล้ววะ
กินแล้วเจ้าเด็ดสั
ยังไม่ได้กินข้าวสวยกินข้าวเช้า
ฟ้า
Mijn kont doet pijn.
เจ้าเจ้ายังบ่
กินแล้วกินแล้ว สิมาลอยน้ำมันฮ้อนเด้จะบ่ฮ้อนอ่ะ มาซื้อปีก่อน อันนี้จะเป็นบอน ซื้อปีทุกคน สำหรับฝรั่งสห้าพันกีบแต่ว่าสำหรับคนลาวสิบห้าพัน คนลาวได้ ราคาพิเศษเนาะ สิบห้าพัน มีเงินแล้ว Have a lot of money เนาะ
Probeer weer aan dat geld uit te gaan.
มีเงินหลายแท้ อู้มีเงินหลาย แท้
Stop daarmee.
อ่าฮะ
คนลาวเล่น หกสิบห้าอืม เออบ่เป็นหยัง เอาแพงเทเนาะเจ็ดสิบห้า ได้บ่ อ่าขอบใจ
เท่าไรก่อน
หกสิบห้า
นั่นละ
ไปห้องน้ำอยู่ใช่ก่อน ไปห้องน้ำก่อน
โอเค
ไปทุกคน สองคนสามคนเด้อไปบ่ โอเคเนาะครบแล้วทุกคน นั่งรถไฟ นั่งรถไฟไปโอ้เนาะมันยมมันยะอยู่นี่
ต้องให้เป็นโมงว่าเท่านี้เท่านี้คนจัดเดียว
Very messy.
จริงไม่ได้ไปกับเธอ
โมแม่ผู้ใดซื้อก่อนซื้อหล่นเลย จัดมุงซื้อกันเนาะจากปีจากปี
ฮอตแล้วทุกคน อืม
อย่างได้เลย เลยบนจบอย่างน้อยหนึ่ง
อย่างน้อยนึง เป็นคนลาวบ่
คนลาวคนลาว
คนลาวสบายดี <laughs> แขวงได้
แขวงหลวงพระบาง
แขวงลำปางนี่แหละ
มาแต่เวียงจันทน์
มาแต่เวียงมาเที่ยวชิวม่วนม่วนเด้อ ฮอดแล้ว อ้าวบุญมันนี่อยู่ไสเกาะ อ่าพุ่นแหละ He ran away. <laughs> อ่าไปเล่นมาเล่น <laughs> สบายดี
อันนี้มันมันล้าน
ลาน
สบายดีก่อน
โอ้ลานนะฮะ
สบายดี
สบายดี สุดนะฮักนะฮักเนาะ <laughs> มาเที่ยวบ่
แม่
กลับแล้วสิกลับแล้ว โอ้เฮาฮากลับมาเนาะ
ด้วย
เรายาน
แม่
เป็นแชบเด้อ
เอ้ยสบายดี
ยังมาพี่แล้ว
ยามมาพี่ ยามมาพี่แหละ ยายบอลแหละ สบายดีสบายเลอะ สบายเลอะอากามา เบอร์มาเบอร์กินยังเกาะ แกงปักโอ้สันเซบเด้อ โลขึ้นตลอดเนาะ <laughs> This is Bunlert. This is my friend Damla.
What, what's your name?
Damla.
Jama?
Damla.
Jamla.
Yes.
Nice to meet you. My name is Ruler.
Nice to meet you too.
Okay.
Friend, this restaurant.
Oh, okay, nice. Hello.
Nice restaurant. โอเคซันเซบเด้อ กินแล้ว ไปตาดมาบางทีก็กินอยู่นี่
โอเค
โอเคเนาะขอบใจอังที่ไป
แกงหน่อไม้
เก่งน้องมามีว่ะ <laughs> เนาะโอเค ไปเที่ยวกัน See you. ไปเที่ยวก่อน เออ <laughs> สบายดี ไปทุกคน ไปเบิ่งเลยอ่าทุกคน โตมีโอ้น่าฮักแท้ว่า โตมีน่าฮักน่าฮักเนาะ เอ้ยเนาะ น่าฮักสุดเลย อยากได้บ่ อยากได้
ย่าน
ยาน ตอนนี้นอนเลย เรานอนคือดำลา He sleep like you.
Hmm?
<laughs> ดำดำลาก็นอนแบบนี้เลย
Wow.
งามเนาะทุกคนอันนี้จะเป็น น้ำตกตาด น้ำโคตรสีฟ้าเนาะ น้ำสีฟ้าที่สุดเลย มันเอ่อมื่นเลยมัน slippery ระวังเด้อโคตรสีฟ้าทุก คน
En hoe gaan we daar foto's maken?
ได้
Let's go then.
มันเย็นเนาะน้ำนี่เย็นเย็น
Dat was een beetje dit gaan.
ครับ
Wow.
งามเนาะทุกคนเห็นบ่น้ำน้ำสีฟ้าเลยเนาะน้ำโคตรสีฟ้า
งามบ่
อยากไปลอยน้ำอู้กำลังลอยกำลังอาบ
Yeah,
ฉัน
beautiful. It's very beautiful.
Beautiful.
ฝรั่ง
เป็นอะไรมาบัดนี้
ฝรั่งนุ่งสลิปว่ะ
เนี่ยคนลาวบ่เฮ็ดเนาะ
<laughs> ฝรั่งนุ่งแต่สลิปเนาะ
นี่แล้วเจ้าบ่นุ่ง
ข้อยก็นุ่มแน่ข้อยยังใส่เสื้อกันหนาวฮ้อนแท้ฮ้อนว่า อันนี้จะเป็นบนลอยน้ำเนาะทุกคน มาเบิ่งผู้บ่าวเบิ่งผู้สาวผู้บ่าวรอแท้รอว่าเนาะอันนี้จะเป็นบนโดดน้ำเขาเจ้าอีโดดน้ำโอ้บ่ย้านเนาะงามสุดเลยข้อยก็อยากโดด <laughs> เนาะทุกคนผู้บ่าวอืมงามงามนี่เด้อ โอ้เบิ่งทุกคนปลาบักละลาย
To eat.
<laughs>
No, not to eat.
No
This one not.
เอาอยู่นี่เคยเจ้าไหม
You eat everything, but this one not.
เออเป็นยังกินตัวนี้บ่ได้
เพราะว่าอยู่นี่เอาตัวหนึ่งห้าแสนกีบ
ตัวหนึ่งห้าแสนกีบ
น้อย น้อยก็ยาน้อยสำนี้ก็ยา
แต่
ถ้าผู้ใดรักเอา
ก็จะบ่ให้ดำปลาอันนั้นวะ
Yeah.
They don't let you fish here. One fish five hundred thousand กีบ
ว้าว ว้าว ว้าว
บ่เคยเห็นปลาวะ
อยากกินปลานั่นอ่า
เอออยากกินปลา ปลาอันนั้นต้องแซ่บเนาะห้าแสนกีบ
ใช่ อืม
ว้าวทุกคนถ่ายรูปก่อน ไปทุกคนไปลอยน้ำเนาะ
เป็นไงน้ำบ่
ไปลอยน้ำโอ้ย กำลังสิโทรหาเจ้าของร้านอาหารเนาะ
โดย
สิสั่งอาหาร
ฮัลโหลสวัสดี โดยอ้ายมาปิ้งป้ามาราคาเท่าไดก็
เท่าได้เกาะ
โดย ราคาเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบโอเค
Hoeveel?
แล้วก็เข้า
สี่สิบ
เข้าเท่าไดสิบห้าพันเนาะ
อืม
เข้าสิบห้าพันแล้วก็มีแจ่ว
Voor ons drie.
บ่
Voor één. Voor één vis.
Wat is het
โดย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 
เอา snack
แจ่วส้มเนาะจะมักแจ่วส้มเนาะ
แม่นแล้วเจ้าส้ม
เฮ็ดแจ่วส้มเด้อไอ้เลิศเด้อ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสิบห้าพันแจ่วส้มแล้วก็ปิ้งปลา
โดย
Zijn mijn benen dik?
โดยขอบใจไอ้เลิศ
ขอบคุณมึง
โดยขอระเงียม
ขอบใจ
น้ำมีแล้ว โดย thank you
เราทุกคนสิกินปลาปะก็เจ้าอีมาส่งบ่
โดย
เฮาอยู่บนลอยน้ำเนาะ
อยู่บนไรน้ำน่ะเอาที่อยู่พุ่น
แม่นเฮาสิ แม่นแม่นแม่น ไปทุกคน
จะได้แต่ว่า โอเค
นี่ทุกคนหมู่กำลังสิ ใส่หู <laughs> ใส่หูก้อนว่าซั่น
มาทุกคนตอนนี้กระเทยฝรั่งน้อยจะไปอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำก่อน
เย็นบ่ มามาเสียเออนั่นแหละ
นั่นนั่นแหละ
นั่นนี่แหละไปเลย ฮู้ <laughs>
มาสิฆ่าก้อยเลย ครับ
ลองลองตามไปเลย เดี๋ยวป้าเสียก็ไป
จากกันหน้า
<laughs> อีกระเทยมึง บ่มันบ่ได้
ได้
พี่บ้า บ่ไปบ่ไปค่อยสิสู้เมา
ไปแหละ
สู้เลย ฮู้ ไอ้ยา
หนาวใช่ไหม
now
เย็น
อัพเลย
มันเย็นโอ้ย
รับเลย
เทควาย
อ้า เฮ้ย เนี่ย
มาไปกินไป แล้วก็ไปบ่ ทุกคน เย็นที่สุด
เวดำลากโกเลย
เจ้า
นี่
Here, Sam.
นี่ดึงซับเลย
You go for the views. Go for the views. Go for the views.
โอ้ ไปแล้ว เอ้ดำลา เอ้ดำลา
No, no.
go
No, cold.
อโลริส
เราบ่อยากเปียก
อ๋อ บ่อยากเปียกผม
It takes a lot of time to wash it, eh?
พร้อมเล่าเปียกบ่ได้เด้อ
อ๋อผู้หญิงเนาะ
Yeah, yeah.
ผู้หญิงมีปัญหาตลอด ทำนี้ก็ได้
Warm in water, you have to cook.
เราบ่อยาก
It's winter, eh? It's winter time.
โอเค สองจุดห้า Now.
Because it's
<laughs>
That your friends are bad.
มาทุกคนอาจจะไปกินปลาเด้อ
ไปกินปลาเนาะ
อยู่อยู่เก้าแล้ว
กินข้าวละ
กินปลาเนาะ นี่ปลามาแล้ว ไปดี
เดี๋ยวเลย
มาส่องปลาบ่
แม่
เดี๋ยวเอาสแกนใจได้บ่
สแกนได้
ได้ โอ้
อ๋อที่แท้
ได้ลดราคาอีก
คอยมี discount ไป
มี discount แปดพันขอบใจหลายๆเด้อ
เจ็ดพัน บ่เป็นหยัง
สิเอ่อสแกนใจเด้อทุกคน
Yes.
โอ้ น่าเซฟเลยว่ะ เบิ่งทุกคน เป็นปลากับข้าวเหนียว กับเจียวส้ม
Is dat voor de vis of is dat voor de rijst?
เปนะ อ่าทุกคน เป็นข้าวปลา ใส่เจียวหน่อยนึง
แซ่บบ่
อืม
ส้มโพด
เผ็ด
เผ็ด
อันนี้เผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ดมาก อ๋อแต่ว่าปลาแซ่บ
Dat is wel heel lekker.
แซ่บ
Zij
แซ่บ
Die die open ja.
คน ก็ยังไม่ได้ใส่เสื้อ แต่นะ
แซ่บ
แซ่บเนาะ เจล อืมแล้วก็เอาข้าวเหนียวแดง กินกับข้าว <laughs> อืม
Nou, een goede vis, man.
แซ่บค่อย
Ik vind het hier echt wel lekker om vis te eten.
ไม่ดู
ครับเอ้ยดำลากินหัวบ่ อ่ากินหัวหัวหัว
No, no.
<laughs>
Eat the head of the fish.
I don't. No.
<laughs>
ข้อยจะกินให้เจ้าเบิ่งเด้อ
เออกินเลย ต้องกินเอาได้เกาะ ป้า
เออ ไอ้ดำลาย่านแล้ว
No.
<laughs> โอเคเนาะทุกคนอ่าอากาศดีดีบรรยากาศดีดีได้อาบน้ำเด้ได้เบิ่งธรรมชาติเด้ได้พักผ่อนเด้ หมู่ก็ดีใจที่ละที่เห็นตาดกวางซีครั้งแรกข้อยก็ดีใจที่ไปอีก อีกแล้ว <laughs> โอเคเนาะทุกคนผู้ใดที่มักคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด้อขอบใจหลายๆเด้อทุกคนเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย
Bye bye.